ไลฟ์มาราธอนนะครับ
เดี๋ยวยายแคทจะเอาตัวอย่างมั่งนะคะ
คือนับเวลาไม่ได้อะค่ะ
เช้าไลฟ์เย็นไลฟ์
ว่าเป็นไร เมื่อคืนนี้มีลูกค้าคนหนึ่งที่อยู่
รางวัลไลฟ์มาราธอน
เยอรมัน ที่เขาทักแชทไปกับป้านะว่าเขาจะสั่งป้า500กล่อง
เข้าไว้ได้อีก
เขาเอาจริงนะ
โอ้ย
คืออย่างนี้
คุณยายจำลอง
ประเด็นที่ว่ามี FC ท่านนั้นน่ะ
500 กล่อง วัดเดียว
เห็นด้วยกับวิธีการทำงานของเรา เขาบอกว่าจริงๆแบบนี้เขาชอบ คือทุกคนอยากจะดูแลลุงพลอยากจะดูแลยูทูบเบอร์ทุกท่าน แต่มีประเด็นตรงที่ว่าด้วยรักและเสน่หาให้เปล่าเนี่ย มันก็จะมีความผิด เขาเลยเปลี่ยนยุทธศาสตร์ว่าดีแล้วเป็นแบบนี้ให้ทุกคนมีงานทำแล้วได้ทุกคนได้สุขภาพดีนะคะเขาก็ยินดีสนับสนุนเพราะนั้นเขาจะรวมตัวกันFC ป้าที่ป้าถามตลอดว่ารออยู่นะนั่นนู่นนี่จะมาจริงไหมมานะคะ500กล่องเธอสั่งว่างี้ค่ะ
โอ้ยายลองน้ำตาคลอเลย
เธอสั่งว่างี้ค่ะ
น้ำตาคลอเลยครับ
เธอสั่งว่า200กล่องเนี่ย
ซึ้งมาก
ให้ป้าจำลองเนี่ยมีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยนะแล้วที่เหลือเนี่ย ให้หารจำนวนยูทูบเบอร์ที่อยู่ในเครือข่ายเราทั้งหมดค่ะตอนนี้พี่กำลังดำเนินการอยู่เพราะว่าเยอรมันเนี่ยปัญหาของเขาคือ ตอนนี้มันติดโควิด
ลุงก็
แล้วก็ติดเรื่องฐานภาษี
ซึ้งนะครับลุงก็ซึ้ง
เมื่อคืนนี้คุยกันจนถึงตีหนึ่งเพราะว่าเวลาเขากับเรามันจะข้ามกันเขาบอกว่าชื่อคุณแหม่มนะป้านะคุณแหม่มเนี่ยเป็นคนไทยที่ไปสัมมาอาชีพที่เยอรมันคือมีอาชีพแบบขายอาหารไทยขายขนมไทยทำเองขายเองโดยวัตถุดิบเนี่ยส่งจากบ้านเราไปเมื่อคืนนี้พี่ได้ส่ง ingredient คือวิธีการผลิตที่เป็นภาคภาษาอังกฤษอะค่ะที่มีการ confirm จากภาครัฐแล้วเขากำลังเช็คเรื่องชิปปิ้งคือผู้นำเข้าของเขากับเรื่องภาษีนะคะแต่ถึงเธอจะนำเข้าได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่ความน่าภาคภูมิใจคือความหวังดี ความหวังดีที่ทุกคนมีให้ลุงพล มีให้ยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วก็มีให้ ป้าจำลองเป็นพิเศษนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คนขยันแห่งปีนะครับคนขยันแห่งปี
ก็ยังแห่งปีนะคะ
มีใครจะขยันกว่านี้อีกไหม
ก็ใคร
ขยันได้ขยันได้นะคะ
ขยันแห่งปีเลยนะครับดิ
ก็สำหรับช่องไหนอยากก๊อปปี้ก็ทำได้นะเสือพาไปก็ได้
ทำได้ครับทำได้
เช้าเย็นๆเลยนะไลฟ์เช้าเย็น
นะ
เรามีอาวุธให้แล้วค่ะ
ผมเป็นตื่นแต่เช้าหลายช่องนะครับตื่นเช้ามาบางทีผม ขยับตัวผมได้ยินเสียงแล้วนะครับ
เอาเลยเอาเลย
เพราะอยู่ตรงหัวที่นอนผมพอดีนะครับได้ยินเสียงหลายช่องนะ ครับตระกูลแมง เหมือนกันนะครับได้นะ
ค่อยขาย
ไปบ้านนอกเด้อเหมือนกันนะ
ครับผมขอบคุณครับ สั่งซื้อผ่านไทยบ้านนอกเลยเด้อ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยป้า นั่งเลยนั่งเลย
เสียงมันมาตั้งแต่เช้านะก็ไหลได้นะครับไหลได้
สังเกตนะคะจุดเด่นของเธอนะคะ
มีทั้ง
ดอกไม้
FC
ตลอดนะคะไม่ดอกไม้ก็จะหูนะคะหูอะไร
ขยันแห่งปีนะครับไลฟ์สดอะไรขายมาได้ที่ตลอดเวลา
เขาบอกนะคะ
สุดยอด
ขายก็ไม่ค่อยขายถูกนะขายผิดตลอดโปรก็บอกผิด
โปก็ผิดใช่ไหมแต่ก็ขายได้เนาะ
โปก็บอกผิด
โอ้ยอมรับเลยแต่ก็ขายดีด้วยนะครับ
สรรพคุณก็บอกผิดแต่มีคนซื้อ
แต่ขายได้เยอะ <laughs> บอกผิดแต่ขายได้
มีคนโทรเข้าไปบอกว่า แล้วเธอก็ไม่รับออเดอร์ด้วยนะเธอมีคนโทรเข้าบอกว่าเมื่อกี้คุยกับป้าจำลองไม่รู้เรื่องแต่จะสั่ง
สุดยอดเลยเนาะ ซื้อโปรไหนคุ้ม
เนี่ย
โปร3นะคะโปร3 1,000 บาท3 กล่องแล้วก็
คุณนิดหน่อย คุณนิดหน่อยครับได้กี่กล่องครับป้า
ได้สเปรย์ 3อันนะคะ
ป้าวันนี้
ได้กี่กล่องประมาณ
เมื่อก่อน 1,050 บาทตอนนี้เหลือ1,000นะถ้าจำได้ว่า3กล่องเมื่อก่อน1,000กับ50บาทตอนนี้เหลือ
ป้าเนี่ยเลิศมาก ขอบอกว่า
1,000เดียวนะคะ
ไอเดียป้าเนี้ยนะคะ
อ่า
ต้องขอขอบคุณป้าจำลองนะคะที่ฉันปิ๊งไอเดียจากนางนี่แหละ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ
นางบอกว่าเจ้
สู้สู้ขอบคุณนะคะ
ตัวหนังสือก็เล็กสิ่งที่สำคัญนางจะเอาลิปสติกมาเขียน
คุณพรสวัสดีนะคะน้องแก้ว
บอกเบอร์โทร
เราเองก็ได้ยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ
ทุกคนก็บอกว่าป้าจำลองขายก็ผิด นะเบอร์โทรก็ผิด
อ่า
พูดก็ไม่รู้เรื่องสรรพคุณก็ไม่ใช่แต่ซื้อ
อ่า พยายามหาซื้อให้ได้นะ
เอาสิ ซื้อโทรมาที่ผิด
มองไม่เห็นตัวเลขเนาะมันเลอะเทอะ
มันเลอะเทอะป้าบอกมันเลอะเทอะนะคะ
มันโดนน้ำโดนอะไรสี
บอกไม่ถูกสักอย่าง
เลยครับ
แล้ว
แต่คนซื้อเขาบอก
ระบบขับถ่าย
ซื้อ
ซื้อ
ดีแป๊บเดียวความถ่ายท้องกลิ่นตัวแรง
แต่วันนี้เราทำป้ายมาให้ชัดเจนมากป้าจำลองทำ
ซื้อนะคะ
ตอนทานชามันดี้พีชนะคะระบบขับ
ป้ายมาให้ป้าจำลองโดยตรงเลย
ค่ะ
ถ่ายดีมากเลย
ก็เลยทุกท่านก็เลยนึกได้อ๋อ
ดีดีมานะคะ
มันเป็นคู่มือมันเป็นคัมภีร์เพราะฉะนั้นเราพกไปไหนก็
พวกมือทำมาหากิน
ยกเลยแล้วก็มีหน้าหลังด้วยนะ
เป็นอาชีพ
คุณพูดไปข้างหน้าได้เห็นข้างหลังคุณก็อ่านได้ด้วยนะคะ
โอ้ยเนาะ ป้าก็จัดการกันเด้อ คนมาป่วน
ไม่เลอะแม่นป้า
จำได้จำได้
มามอบให้ป้าเลย
อัน
นะ
นี้สำคัญ
มอบรางวัลพิเศษนะครับให้แก่คนขยันนะครับ
นะครับเรื่
เอาป้าย
องการที่เราจะขาย
ป้า
ขออนุญาตนะคะ
ของได้นะครับ ผมเชื่อว่า
อยู่เฉยๆนะ
FC ทุกท่านจะถามนะครับถามยูทูบเบอร์ว่า
นี่ไงนี่ค่ะนี่ก็ได้
สรรพคุณของเคียวกูหลานนะครับ
นี่
มีสรรพคุณ
ฮะ
เกี่ยวกับอะไรนะครับคุณสมบัติพิเศษของเคียวกูหลานนะครับ
ได้หมดแล้วน่ะ มันได้แล้วโปรไม่ได้แล้ว
เรื่องการไหลเวียนโลหิตนะครับ
ได้แล้ว
อันนี้ถ้าเป็นสรรพคุณไหนที่เราไม่เข้าใจนะครับเราดูที่โบชัวนะครับ
ได้มาตั้งเลยค่ะเนี่ย ตั้งเลยเบอร์
เราจะสามารถตอบได้นะครับไม่เคอะเขินนะครับ
ใครจะมาตั้งของพ่อใหญ่ของเจ้า
พวกใบเตยนะครับบำรุงอะไรนะครับใบเตยบำรุงหัวใจอย่างเงี้ยเราเน้นเลยครับว่าสรรพคุณต่างๆนะครับที่อยู่ในชามาดี้พีชนะครับ พยายามเน้นแล้วก็อ่านนะครับ มันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับที่เราสามารถพูดได้นะครับ อย่าง
มอบนะ
ลูกพีชนะครับก็จะ
รับตุกเนี่ย
ช่วยกัน ล้างลำไส้นะครับ ล้างลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กนะครับแล้วก็
รับรางวัลพิเศษนะครับ
ป้ายใหญ่
รางวัลพิเศษรางวัลพิเศษนะครับรางวัลคนขยันนะครับ
เดี๋ยวเรื่องการ
ที่นี่ใหญ่ไปนะที่ไม่มีขา
เดี๋ยวพี่ขอความร่วมมือในหนึ่งเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ก็ลุงถืออยู่เมื่อกี้
ก็
เรื่องของการ
ไปพิเศษเหรอ
เคลม product
ซื้อพิเศษหรืออะไรเอาไปแล้ว
เราอยากให้พูดความจริง นะเราไม่ต้อง overclaim หรอกเพราะว่าของเราอ่ะ
ใหญ่
ก็แต่เจ้า
ถ้าเขาเชื่อว่าดีเขากินแล้วมีการบอกต่อแน่นอนนะคะ
ตรงนี้มันใหญ่
ไม่งั้นเดี๋ยวระบบเราจะล่ม
มันมีอยู่อันเดียวเอง
เนื่องจากว่า มันมีผู้คนหลากหลาย
โตใหญ่มีเหรอ
ที่คอยจะจ้องเราอยู่ในกลุ่มทำงานของเรา
เอาไงเอาอย่างไงนะคืออย่าโฆษณาเกินจริง ครับ
อ๋อแผ่นใหญ่ใช่ไหม
คือเราทำงานเป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มใหญ่นะคะเราไม่ได้ทำเฉพาะในประเทศไทยนะคะ FC ลุงพลเนี่ยลุงพล FC ลุงพลนี่มีทั้งเยอรมันทั้งแคนาดาทั้งสหรัฐคือมีทั่วโลกทั่วไทยนะคะตอนนี้ เราบอกได้ตามคุณสมบัติเลยคือดีท็อก นะคะ
เดี๋ยว
ของน้องสาวมณีค่ะ งั้นเดี๋ยวจะเป็น sample นะคะในตัวยูเบอร์ที่ท่านทำงาน เดี๋ยวก็จะมีแอดมินติดต่อไปนะคะในเรื่องต่างๆแต่เดี๋ยวยกตัวอย่างคนขยันแห่งปีค่ะคุณนายลุกขึ้นค่ะ
นี่นะขยันแห่งปี
นี่ มา
ครับ
นี่ ป้าจำลองบอกว่า
คือเดียวนะเรา
รอบที่แล้วป้าจำลองได้คอมมิชชั่นทำงานป้าจำลองทำบุญ รอบนี้ป้าจำลองทำอะไรคะ ทำอะไรนะ
อนุมัติ
ครับผม
เก็บ
เอาให้เก็บ
บ้าน
สร้างบ้านโอเค รอบนี้นะคะ ทุกท่านที่ได้รับตัวคอมมิชชั่นรอบนี้เราจะตัดถึงแค่วันที่3นะ
เก็บกัน
บางท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม ก่อนหน้านี้7 วันทำไมเราสั่งเยอะคือเราตัดถึงคอมมิชชั่นถึงแค่วันที่3ยกตัวอย่างของสุภาพสตรีท่านนี้นะคะ ป้าจำลองได้เงินทั้งหมด
โอ้โห
18,120 บาท
สุดยอด แล้วกอดเลยครับกอดเลย
นะคะ มันไม่ได้พี่ มันไม่ใช่พี่ มันเป็น FC ของป้าจำลองตบมือให้ FC ป้าจำลองหน่อยค่ะ ไม่ใช่ดิฉันนะคะ FC เขาค่ะให้เขา
FC นะครับ FC นะครับ
ขอบคุณค่ะ 18,000ค่ะ10 วันนะของป้าจำลอง10 วันนะคะ
ซาบูดตะแรกนี่
ป้า ฉลองนะฉลองฉลอง ฉลองครับฉลอง ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลแห่งคนขยันแห่งบ้านกกอกนะครับขายชามาดีพีช
คนขยัน
ได้ถึง10,000 กว่าบาทนะครับขอบคุณมากครับ
ก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับ ผู้ชายที่อยู่มุมกล้องนะครับ ฝากด้วยนะครับ
เอาไปทำงานครับฝาก